คลิป วัลแคน 400 นะครับ ก่อนส่งมอบลูกค้าทางใต้นะฮะ อย่างแก้มขาวครับล้อใหม่ๆ ชุดสีทำใหม่นะฮะ งานโครเมียมสวยใสนะครับ เครื่องแห้งๆนะฮะ ระบบไฟใช้ได้หมดนะครับ รถทรงใหญ่นะครับ วัลแคนตัวคลาสสิกนะครับฉลอง100 ปี ฟังคลิปเสียงเอานะฮะ เลี้ยวนะจ๊ะ สูงต่ำนะฮะ ใสๆเงาๆเลยนะครับตัวนี้ ขอบคุณมากครับ